ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อเงินบางคลานรุ่นช้างคู่วัดท้ายน้ำ จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2526 ตามประวัติสร้างตามแบบพิมพ์หลวงพ่อเงินองค์แชมป์ของกำนันวิรัตคนดังจังหวัดพิจิตรล้อพิมพ์รุ่นแรกทำให้รุ่นช้างคู่ทรงพิมพ์เหมือนของเก่าเกือบหมดยกเว้นบางจุด พิธีการสร้างพระสร้างแบบตำรับโบราณดูฤกษ์ยามต่างๆจัดเททองและพิธีหล่อพระโดยพราหมณ์นุ่งขาวถือศีลเป็นเดือนๆก่อนจะเข้าร่วมพิธีเททองเพื่อความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่อง พระคณาจารย์ที่เข้าร่วมล้วนเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นและปลุกเสกกันอย่างเข้มขลังโดยอาศัยรูปหล่อบูชาองค์เก่าของหลวงพ่อเงินนำออกมากลางลานพิธีและได้อัญเชิญดวงวิญญาณของหลวงพ่อเงินมารับรู้การเทหล่อพระชุดนี้เสมือนหลวงพ่อเงินมาปลุกเสกเอง มวลสารใช้โลหะเก่าแก่สมัยก่อนเช่นระฆังเก่าขันทองเหลืองเข็มขัดและเครื่องใช้ทองเหลืองโบราณรวมถึงสร้อยทองคำที่ได้รับจากผู้มีจิตศรัทธานำมาหลอมสร้างพระรุ่นช้างคู่ เนื้อหาพระถึงมีความเก่าคล้ายของเดิมกระแสเนื้อจะเข้มผิวจะออกเป็นสีทอง บางองค์ก็เขียวเหมือนพระเก่าเลย พระทุกองค์จะคว้านเป็นรูเพื่อบรรจุผงปัทมัง อิทิเจ ตีสิงเห มหาราช และผงพุทธคุณ108 ที่สำคัญ ผงที่ผสมกับไม้โพ เสาตะรุงช้าง เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ สมัยหลวงพ่อเงินมีชีวิต ทุกเช้าจะล้างหน้าที่ต้นไม้นี้ และจะราดน้ำที่ท่านล้างหน้า ด้วยคาถามงคล ก่อนจะลดลงพื้น ทำให้เหมือนกับได้รับการปลุกเสกจากหลวงพ่อทุกวัน ผงนี้บรรจุที่ใต้ฐานพระทุกองค์ หลายนามพระเกจิคณาจารย์ที่ลงอักขระแผ่นเงินแผ่นทองและร่วมปลุกเสกได้แก่ หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพล หลวงพ่อเกษมเขมโก หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง ครูบาดวงดีวัดท่าจำปี พ่อทันคิงวัดถลุงทอง หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้ง หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด และหลวงพ่อเปืองวัดบางคลาน เป็นต้น ปัจจุบันพระรุ่นช้างคู่นี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก สนนราคาเช่าหากันอยู่ที่หลักพันบาท
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่